สวัสดีค่ะ มาต่อกันในตอนที่ สาม ของ Doctor Romantic Teacher Kim ซีซั่นที่ สอง นะคะ มาไม่เสียเวลาเลยนะ เปิดเรื่องมาที่หมอนำกับพี่พยาบาลโอก็กลับมาที่โรงพยาบาลทนดำค่ะ แล้วก็พบว่ามีนักข่าวอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกสำนักข่าวก็ทำข่าวเรื่องรัฐมนตรีกันหมดนะ หมอนำพี่พยาบาลโอ ผู้จัดการจาง แล้วก็หมอคิมก็มาประชุมกันว่าจะทำยังไงดี มีนักข่าวอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ว่าหมอคิมก็ได้รับสายนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีอาการหัวใจหยุดเต้นค่ะ หมอคิมก็เลยรีบมาดูอาการเลยนะ แต่หมอปาร์คก็ยังยืนยันนะคะ ว่าเขาได้รับมอบหมายมาให้เป็นหมอประจำท่านรัฐมนตรีแล้ว แต่หมอคิมก็ไล่เขาออกไปนะคะ บอกว่าเกะกะ นายมั่นใจได้ไงว่านายรักษาท่านรัฐมนตรีได้ แรงมาก เขาก็เป็นหมอเหมือนกันนะหมอคิม หมอคิมรีบเข้ามาดูอาการท่านรัฐมนตรีค่ะ เขาเอาที่ตัดลวดเนี่ยมาตัดไอ้ที่เย็บสีข้างออกนะคะ แล้วเขาก็ทำการล้วงเข้าไปนวดหัวใจค่ะ โอ้ my god ภาพมุมนี้ก็จะบ้าตาย แรงมาก เฮ้ยโดนดูแพนแบบใจสั่นหัวใจจะวายมากเลย มันน่ากลัวมากเลยนะ แพนดูซีรีส์แพนมาหลายเรื่อง ยังไม่เคยเห็นซีนนี้แบบมุมกล้องแบบนี้เลยนะคะ น่ากลัวมาก อ่ะ หัวใจจะวาย พูดจริงน่ากลัวขนลุกอะตอนดูนี่แบบถึงกับต้องพอสเพื่อที่จะแบบไปวิ่งออกไปหายใจอะมันหายใจไม่เต็มท้องเลย มันน่ากลัวจริงทุกคน หมอคิมนวดอยู่สักพักหนึ่งนะคะ หมอทุกคนก็อึ้งในวิธีการของหมอคิมนะ จนในที่สุดหัวใจแล้วก็ชีพจรของท่านรัฐมนตรีก็กลับมาเป็นปกติค่ะ เขายกนิ้วให้หมออูจินนะคะ บอกว่านายทำได้ดีมาก หมออูจินก็ยังอึ้งอยู่ค่ะ แล้วก็อึ้งไปอีกทุกคนก็อึ้งกันหมดนะคะ ภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์ค่ะ หมอที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในทีมของหมอปาร์คเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้องพักแพทย์ หมออึนแจที่กำลังจะนอนเนี่ยก็เด้งตัวขึ้นมาค่ะ หมอผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้ามาแย่งที่ของหมออึนแจนะคะ งงๆนะ รู้สึกว่าเธอจะชื่อฮเยจินนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะหมอคิมเดินลงมาเดินผ่านโถงที่หมอปาร์คนั่งอยู่นะคะ หมอปาร์คก็ชมหมอคิมนะว่าเก่งมากเลย เขาไม่เคยเห็นใครนวดหัวใจคนไข้แล้วรอดสักคน เขาถามว่าฝีมือระดับหมอคิมเนี่ยทำไมถึงมาอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านนอกแบบนี้ล่ะ หมอคิมก็ตอบออกไปนะคะ บอกว่าก็เพราะคนไข้ต้องการเขายังไงล่ะ หมอปาร์คก็เลยเดินมาประจันหน้ากับหมอคิมนะคะ เขาบอกว่าหมอคิมเนี่ยเป็นเหมือนที่เขาคิดไว้เลย แต่เขาไม่เชื่อหรอกนะว่าสิ่งที่หมอคิมพูดมันจะเป็นความจริง ไม่เชื่อหรอกว่าจะมีใครทำดีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังชื่อเสียงเงินทอง แต่ว่าหมอคิมก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ บอกว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วไปพักผ่อนเถอะ อืม ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออกนะคะ ว่าหมอปาร์คเนี่ยมาดีหรือว่ามาร้าย เขานิ่งๆอ่ะ แต่ว่าอยู่ฝั่งประธานโดก็น่าจะเป็นหมอฝั่งร้ายเนาะ โอเค ภาพตัดมาในเช้าวันต่อมานะคะ หมออารึมก็ปั่นจักรยานมาทำงานที่โรงพยาบาลทนดำค่ะ โอ้ย น่ารักจังอ่ะ ตัวละครที่น่ารักมากเลยอ่ะ ดูแล้วแบบมันสดใสไปหมดเลยนะ <laughs> พอมาถึงเธอก็งงนะคะ ว่าเออทำไมมีนักข่าวอยู่เต็มไปหมดในขณะนั้นหมอปาร์คก็เป็นคนมารายงานนะคะ เรื่องของท่านรัฐมนตรีค่ะ เขาบอกว่าการผ่าตัดรอบแรกเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เดี๋ยวผ่าตัดรอบสองเนี่ยเขาจะเป็นคนผ่าตัดเอง นักข่าวก็ชงถามนะคะ ถามว่าแล้วทำไมถึงเปลี่ยนหมอผ่าตัดล่ะ หมอผู้ยงจูผ่าตัดไม่ดีหรอ แต่ว่าหมอปาร์คก็บอกว่าตอนนี้ยังตอบอะไรมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผ่าตัดเสร็จเนี่ยก็จะออกมารายงานผลค่ะ ผ่าตัดมาที่ อี อาร์ นะคะ หมออูจินก็มาคุยกับหมอฮเยจินค่ะ คนที่แย่งที่นอนของหมออึนแจนะ หมออูจินถามว่าทำไมต้องพากันมาที่นี่ด้วย เพราะว่าคนไข้เนี่ยเป็นท่านรัฐมนตรีอย่างนั้นหรอ หมอฮเยจินก็ยอมรับนะคะ บอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ไม่งั้นเราจะมาเหนื่อยกันในโรงพยาบาลบ้านนอกแบบนี้ทำไม ทำไมทุกคนเรียกทนดำว่าโรงพยาบาลบ้านนอกวะ ดูสถาปัตยกรรมของโรงพยาบาลซะก่อน มันไม่บ้านนอกเลยนะ มันแค่ดูลางๆแค่นั้นเอง เธอบอกนะคะว่าหมออูจินเนี่ยได้รับคำสั่งมาแค่ไหนก็ทำแค่นั้นแหละ หมออูจินเดินมาหาหมอคิมที่ห้องนะคะ เพื่อที่จะมารายงานว่า เฮ้ยเนี่ยหมอปาร์คเนี่ยเขารายงานว่าเขาจะเป็นคนผ่าตัดแทนหมอคิมนะ จะยังไงต่อ แต่ว่าหมอคิมก็นอนเกาตูดบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เขาให้ข่าวไปยังไงก็ให้เขาทำไปอย่างนั้นแหละ หมออูจินก็เลยไม่พอใจนะคะ ถามว่าหมอคิมจะไม่ทำอะไรเลยงั้นหรอ หมอคิมก็ไม่สนใจนะคะ บอกว่าหมอพวกนั้นก็เก่งนะ เขาไม่คิดว่าหมอปาร์คเนี่ยจะฉีดยาให้คนไข้ผิดหรอก หมออูจินก็เลยเดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่หมอปาร์คเนี่ยเดินมาเจอกับพี่พยาบาลโอนะคะ พี่พยาบาลโอก็ถามตรงๆนะคะ ถามว่าใครเป็นคนสั่งให้คุณเป็นหมอผ่าตัดท่านรัฐมนตรี ผ่าตัดรอบสองเนี่ยมันก็แค่เย็บแผลเอง คุณแทบไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กลับเอาความดีความชอบไปหมด ทั้งๆที่การที่ท่านรัฐมนตรีรอดชีวิตมาได้ก็เพราะหมอคิมต่างหาก ผู้จัดการจางก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามนะคะ แต่ว่าหมอปาก็ยอมรับออกมาตรงๆเลย บอกว่าที่พี่พยาบาลโอพูดมาทั้งหมดมันถูกต้องหมดเลย แล้วเขาจะไปได้ยัง คือกวนตีนพี่พยาบาลโอนะคะ แล้วเขาก็เดินออกมาค่ะ พี่พยาบาลโอก็ของขึ้นเลยนะ เธอเดินกลับมาที่ อี อาร์ เพื่อปลุกระดมนางพยาบาลทุกคนนะคะ บอกว่าให้เก็บไฟล์ของคนไข้ทุกคน รวมถึงของท่านรัฐมนตรีไว้ให้ดีด้วย อย่าให้หมอจากโรงพยาบาลกอแดมาเอาไปได้เด็ดขาด ทุกคนก็รับคำค่ะ ภาพตัดกลับมาที่หมอปาร์คนะคะ ก็มาดูอาการท่านรัฐมนตรี ผลทุกอย่างเนี่ยก็โอเคหมดนะคะ แล้วก็ได้ผลแลบรวมถึงชาร์ตของท่านรัฐมนตรีมาแล้วค่ะ เพราะว่าหมอมุนจองเนี่ยเป็นคนให้ไปนะ แต่ว่าหมอมุนจองก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามัวแต่กกตัวอยู่แต่ในห้อง เขาสั่งงานบอกว่าให้หมอฮเยจินเนี่ยไปเตรียมห้องผ่าตัดให้ท่านรัฐมนตรีเลย หมอฮเยจินก็รับคำค่ะ หมอปาร์คก็เดินออกมาถามหาหมอผู้ช่วยของเขานะคะ หมอผู้ช่วยคนนี้ชื่อว่าหมอโฮจูนะ เขาสั่งหมอโฮจูบอกว่าให้ไปสืบประวัติของหมออึนแจมาหน่อยว่าเธอเป็นคนยังไง แล้วทำไมถึงถูกส่งมาที่นี่ หมอโฮจูก็รับคำค่ะภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมออึนแจก็มาคุยกับหมออูจินค่ะ บอกว่าเรามาเป็นพันธมิตรกันเถอะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราได้เข้าไปช่วยหมอปาร์คในการทำการผ่าตัดครั้งที่สองให้ท่านรัฐมนตรีให้สำเร็จอ่ะ หมอปาร์คจะพาพวกเรากลับไปที่กอแดนะ เราจะได้กลับไปด้วยกันไง แต่ว่าหมออูจินบอกว่าเขาไม่สนใจนะคะ เขาไม่อยากทำงานให้หมอปาร์คแต่หมออุนแจก็ไม่อยากอยู่ที่นี่นะคะ เธออยากกลับไปทำงานที่โรงพยาบาลกอแดมากกว่า แต่พอการผ่าตัดท่านรัฐมนตรีเนี่ย เธออยู่ไม่จบการผ่าตัดนะคะ เลยไม่รู้ว่าในห้องผ่าตัดเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง หมออูจินก็บอกว่าอย่าไปทำเลย จริงๆซีเรียสเลยอ่ะ อย่าไปทำงานให้หมอปาร์คเลย ในขณะนั้นเขาได้รับข้อความนะคะ ก็เลยเดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่ห้อง ไอ ซี ยู นะคะ เลขาของท่านรัฐมนตรีก็มีอาการปวดท้องขึ้นมาค่ะ หมออูจินซาวดูก็เห็นว่ามีเลือดออกอยู่ในท้องนะคะ หมออินซูก็โทรรายงานหมอคิม หมอคิมก็เลยบอกว่างั้นก็ให้พาไปที่ห้องผ่าตัดได้เลย เขาก็รับคำค่ะ หมออูจินเนี่ยเดินมาเปลี่ยนเสื้อนะคะ แล้วก็มาคุยกับหมออึนแจที่จะเข้าห้องผ่าตัดไปช่วยหมอปาร์คเช่นเดียวกัน หมออูจินก็ยังคงพยายามโน้มน้าวไม่ให้หมออึนแจเนี่ยเข้าไปช่วยงานหมอปาร์คเลย แต่เธอก็ยังยืนยันนะคะ เธอถามหมออูจินนะคะ ถามว่าจะเข้าไปช่วยเธอไม่ได้หรอ เธอขอร้องจริงๆนะ หมออูจินก็นิ่งไปค่ะภาพตัดมาที่ อี อาร์ นะคะ พี่พยาบาลโอก็รู้เรื่องแล้วนะ ว่าหมอปาร์คเนี่ยได้ชาร์จข้อมูลของท่านรัฐมนตรีไปแล้ว เธอก็เลยเหวี่ยงเลยค่ะ ถามว่าใครให้ไป หมอมุนจองก็ยอมรับออกมาค่ะ บอกว่าเขาเองที่เป็นคนให้ เธอเลยถามว่าให้ไปได้ยังไง หมอมุนจองก็เลยบอกว่าก็หมอคิมบอกว่าให้ได้เขาก็เลยให้ไป พี่บานโอก็เลยมาอาละวาดหมอคิมต่อนะคะ หมอคิมก็บอกว่าหมอปาร์คเป็นคนเก่งเขาผ่าตัดท่านรัฐมนตรีได้อยู่แล้ว พี่พยาบาลโอก็แสดงออกเลยนะคะ ว่าเธอผิดหวังในตัวหมอคิมมาก เธอบอกว่านี่หมอคิมกลายเป็นคนยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่หมอคิมก็บอกเขาไม่ได้ยอมแพ้ แต่เขากำลังทำในสิ่งที่จะทำให้ประธานโดตกใจต่างหาก พูดจบเขาก็เดินออกมาค่ะ คนปกติเขาพูดกันอย่างนี้หรอ <laughs> ก็พูดไปสิว่าเออคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ บทสนทนามันผิดธรรมชาตินะ คนปกติเขาคุยกันแบบนี้ไหม <laughs> ภาพตัดมาที่ห้องผ่าตัดนะคะ หมออึนแจก็เดินเข้ามาใน field ของการผ่าตัดของท่านรัฐมนตรีนะคะ แต่หมอผู้ช่วยก็บอกว่าไม่ต้องหรอก เขาดูรายงานแล้วแล้วก็เห็นว่าหมออึนแจเนี่ยเข้าไปช่วยได้แค่สิบนาทีก็ออกมาเลย ทิ้งคนไข้แบบนั้นนะไม่ต้องเข้าไปหรอก หมออึนแจก็ถามอ้าวแล้วใครจะมาแทนที่เธอล่ะ ผู้ช่วยคนนี้ก็เลยบอกว่าเขามีผู้ช่วยอีกคนมาเป็นหนึ่งในทีมผ่าตัดแล้ว เธอเลยถามว่าใครนะคะ แล้วประตูห้องก็เปิดออกค่ะ หมออูจินนั่นเอง หมอผู้ช่วยหมอปาร์คก็พูดว่าหมออูจินเนี่ยเขายอมรับข้อเสนอแทนเธอยังไงล่ะ เรื่องหักหลังไว้ใจเขาได้เสมอแหละ หมออึนแจก็เสียใจนะคะ มองหมออูจินด้วยความเครียดแค้นเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วหมออูจินเนี่ยพยายามที่จะช่วยหมออึนแจอยู่นะคะ รวมถึงเนี่ยเป็นคำสั่งของหมอคิมโดยตรงด้วย เพราะว่าหมอคิมเนี่ยไม่อยากให้หมออึนแจเข้าไปในห้องผ่าตัด แล้วเดี๋ยวอาจจะอ้วกพุ่งต่อหน้าหมอปาร์คอีกนะ หมออูจินเลยจำใจที่จะต้องรับคำค่ะ จริงๆแล้วหมออูจินน่าจะชอบหมออึนแจนะคะ ใช่แน่นอน สายตามันใช่ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้วนะคะ ตอนที่หยอดตู้กาแฟเนี่ย รวมถึงตอนที่ทั้งสองคนเป็นนักศึกษาแพทย์ด้วยเนาะ หมออึนแจก็เสียใจนะคะ เธอเดินออกมาสวนกับหมอคิมค่ะ หมอคิมก็ล้างมือเตรียมที่จะเข้าห้องผ่าตัดไปผ่าตัดช่วยเลขาของท่านรัฐมนตรี เช่นเดียวกับหมอปาค่ะ ทั้งสองคนก็ล้างมือกันอย่างเครียดๆนะคะ แล้วต่างคนต่างก็เดินเข้าไปในห้องผ่าตัด แล้วเรื่องก็จบลงค่ะใน episode ที่สามของ Doctor Romantic Teacher Kim Season สอง ค่ะ เฮ้ย เรื่องราวมันเจ้มจนนะ ทั้งในเรื่องของฝั่งหมอที่เป็นหมออาวุโสรวมถึงหมอเด็กของเราด้วยนะคะ สองเส้นเรื่องเนี่ยมันขนานเดินกันไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยนะ ประทับใจคนเขียนบทจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ที่สี่นะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe รวมถึงพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ด้านล่างได้เลยนะ แพนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้ทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กด Join เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่จ๋าทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนที่สี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。